ก็สวัสดีนะครับสำหรับท่าน ที่สนใจ แฟรนไชส์ไก่ย่างพรสวรรค์ วันนี้ผม ว่าที่ร้อยตรีไกรฤกษ์เสวนา ก็มาส่งแฟรนไชส์ ของลูกค้า ครับที่ซื้อแฟรนไชส์ยกชุดเป็น ชุดเคาน์เตอร์นะฮะ เป็นเคาน์เตอร์หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งเรียก kiosk ครับ ก็จะได้ทั้งหมดก็คือตัวเคาน์เตอร์ตัวนี้นะฮะเป็นรถเข็น กึ่ง ตัวเตาด้วย ก็สามารถที่จะพับเก็บตัวรถเข็นเข้าไปในไอตัวเตาย่างที่เป็นเตาย่างไร้ควันเป็นสแตนเลสตะแกรงย่างสแตนเลสนะฮะ สามารถพับเข้าไปในตัวเคาน์เตอร์ได้ด้วย ตัวนี้ราคาค่อนข้างสูงนิดนึงนะฮะเพราะว่าเกรดเหล็กอะไรต่างๆ up ขึ้นไปก็ราวๆ 20,000 กว่าบาท ครับก็จะมีตัว เคาน์เตอร์ก็คือ kiosk ตัวนี้แล้วก็ตัวเตาย่างตัวนี้แล้วก็มีชุดตู้โชว์อยู่บนรถเรายังไม่ได้ยกมาให้ลูกค้านะฮะ แล้วก็มีตู้โชว์วาง ตัวไก่ย่างมีสูตรไก่มีซีดีไก่ ที่เราบอกสูตรสำเร็จอะไรต่างๆครบทุกอย่าง แล้วก็ ตัวเครื่องไม้เครื่องมือที่จะทำไก่เขียงมีดหั่นไก่มีดสับไก่ ตัวหม้อนึ่งข้าวเหนียวหวดนึ่งข้าวเหนียวอะไรต่างๆเราให้ครบเซตครับ สำหรับตัวเตาตัวนี้เป็นเตารุ่นใหม่ล่าสุดนะฮะ เป็นเตาที่ใช้ถ่านที่เราเจาะจงใช้ถ่านเพราะว่าถ่านเป็นถ่านที่สะอาด ถ้าเป็นแก๊ส LPG เนี่ยตัวแก๊สเนี่ยจะผสมกลิ่น เพื่อให้รู้ว่าแก๊สรั่ว ครับ ก็เราจะใช้ถ่านเป็นหลักเพื่อความสะอาดของ เนื้อไก่นะ เดี๋ยวผมจะซูมภาพเข้าข้างในแล้วก็บอกรายละเอียดเกี่ยวกับข้างใน ให้มากยิ่งขึ้น ครับ ก็ตัว เตารุ่นใหม่ ตะแกรงย่างอะไรต่างๆ จะเป็นสแตนเลสทั้งหมด ครับ แล้วก็ด้านหลังสามารถเปิดปิดเก็บของสัมภาระได้เวลาเก็บร้าน แล้วก็ล่ามโซ่ไว้ที่ศูนย์อาหารหรือว่าขายหน้าบ้าน ลูกค้า คนนี้เขาเป็นลักษณะที่ว่าทำงาน ข้าราชการนะฮะ แล้วก็ อาจจะตื่นเช้ามาสักตี 5มานั่งเสียบไก่ทำข้าวเหนียว ครับเป็นรายได้พิเศษแล้วก็ พอตกเย็นประมาณสักบ่าย 3:30ก็จะเริ่มมาย่างไก่ที่หน้าบ้านของเขานะฮะ ครับแล้วก็ ตัวเตาสามารถพับเก็บขึ้นลงได้ ครับเดี๋ยวเข้าตัวเตานิดนึงนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นขาหยั่ง พอเอาขาหยั่งลงปุ๊บ เขาก็จะมีลิฟต์สไลด์ลง ครับเป็นลักษณะแบบนี้ ครับ แล้วก็พอย่างๆไปเสร็จปุ๊บเกิด ความสกปรกตอนเย็นเราก็สามารถดึงเขาออกทำความสะอาดได้ แล้วก็รางน้ำมันตัวนี้จะเป็นถาดรองน้ำมันนะฮะตัวเล็กๆเวลาย่างไก่ไปก็จะได้น้ำมันไก่ เก็บไว้ขายหรือว่าเก็บไว้ บรรจุภัณฑ์ ไว้ขายเป็นปี๊บก็ได้ไว้ขายเป็นขวดก็ได้นะฮะแล้วแต่ ด้านในก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ ก็คือจะสามารถใส่ สัมภาระอุปกรณ์ที่จะขายเล็กๆน้อยๆได้บางอย่างเราเก็บกลับบ้านกระติกข้าวเหนียว เราก็จะเก็บกลับบ้าน ครับ แล้วตัวเขาก็จะสามารถเลื่อนเข้าไปได้ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมตั้งกล้องนิดนึง เพื่อให้เห็นภาพจริงเวลาเราเก็บอุปกรณ์สัมภาระเข้าไป ตัวเตานี่จะดีมากถ้าขายในศูนย์อาหารนะฮะเพราะว่าควันเขาจะน้อยฮะควันออกประมาณ 15% เท่านั้นเอง ที่จะมีควันแล้วที่สำคัญได้น้ำมันไก่ เราจะเลื่อนเก็บลักษณะปุ๊บ แบบนี้นะฮะแล้วก็ปิด แบบนี้เข้าไปแล้วก็จะมีกุญแจล็อก ทางลูกค้าต้องซื้อมาใส่นะ แบบนี้นะฮะ ก็จะได้ลักษณะ แล้วเราก็สามารถที่จะเข็น ไปเก็บไว้ในบ้านพอเราขายของเสร็จแล้ว เราก็จะสามารถเก็บลงไปได้ แล้วก็ด้านหลัง ที่บอกว่าใส่สัมภาระได้นิดหน่อย ก็เดี๋ยวเราชมด้านหลังกันนะครับ ครับตัวนี้นะฮะ ก็จะสามารถเก็บสัมภาระได้นิดหน่อย ก็อาจจะเป็นถุงใส่ข้าวเหนียว อุปกรณ์ที่วาง อะไรต่างๆเราก็สามารถเก็บไว้ตรงนี้ได้ ครับเครื่องไม้เครื่องมือเล็กๆน้อยๆเราก็สามารถเก็บไว้ได้ ครับ สำหรับท่านที่สนใจจริงๆก็โทรเข้ามาสั่งได้นะครับ เราก็มีผลิตขายอยู่เรื่อยๆกับสำหรับลูกค้าถ้าเป็นลูกค้าที่เป็นแฟนคลับเลยเนี่ย ส่วนมากจะดูวิดีโอมานานเกี่ยวกับไก่ย่างบนสวรรค์ ว่าพัฒนาการหรือว่า เทคนิคใหม่ๆเกี่ยวกับการทำ สูตรอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับไก่ย่างพรสวรรค์ ก็จะมีมาเรื่อยๆครับ แล้วเราก็จะ ไปแนะนำลูกค้าที่เขายังไม่พร้อมหรือว่าอาจจะ ความคุ้นเคย จุดขายของเขาไม่ดีเทคนิคการขายของเขาไม่ดีผมก็จะไปเป็นส่วนหนึ่งที่จะ ไปเป็นวิทยากรหรือเป็นผู้ช่วยเป็นพี่เลี้ยงที่จะสามารถสอนให้เกิดความคุ้นเคยเกิดความ ที่จะกล้าที่จะขาย แต่ส่วนใหญ่ผมไปส่งแฟรนไชส์ปุ๊บเนี่ยผมก็จะฝึกสูตรให้อีกวันหนึ่ง ลักษณะการเสียบไก่การย่างไก่เทคนิคการย่างยังไงไม่ให้ไหม้อะไรต่างๆก็จะฝึกให้ลูกค้าทั้งหมด คือโดยส่วนใหญ่ผมจะเข้าถึงลูกค้า อาจจะมองว่าเอ๊ะทำไมไม่ ลงทุนสร้างวิดีโอด้วยตัวเองเพื่อที่จะขายแฟรนไชส์คือเราเข้าถึงลูกค้าเราไม่โกหกลูกค้า เราไม่สร้างแบรนด์ที่ลักษณะที่ว่าเป็นแบรนด์ใหญ่แต่ว่าลักษณะการทำงานแล้ว อาจจะขายของยาก ไก่ไม้หนึ่งไม้ละ20ไก่ครึ่งตัวตัวละ240พอขายยากปุ๊บตลาดเราไม่ถึงลูกค้าเขาก็ขายไม่ออกลูกค้าแฟรนไชส์ก็เช่นเดียวกันครับ ผมเป็นเจ้าของกิจการแฟรนไชส์ก็จะต้องเข้าถึงลูกค้าที่เขา ทำการค้า กับสินค้าเราที่เป็นแฟรนไชส์ไก่ย่างพรสวรรค์ได้ดีที่สุดเท่านั้นแหละครับ ครับก็วันนี้เดี๋ยวส่งแฟรนไชส์ลูกค้าเสร็จ ก็ฝึกแฟรนไชส์ให้ลูกค้าแล้วผมก็จะกลับครับทริปนี้ก็เท่านี้นะครับ